าวจนน่ากลัว มึงมายุ่งอะไรด้วย กูจะเอามันไปอยู่ด้วย เสียงนั้นตะคอกออกมาจากปากของพิมพ์ อาจารย์ตวาดกลับไปเสียงดังลั่น แล้วเอาบาตรน้ำมนต์มาราดบนหัวของพิมพ์ อ้วกเออ พิมพ์โก้งคออาเจียนอย่างรุนแรง และสิ่งที่ออกมาจากปากของเธอ มันไม่ใช่เศษอาหาร แต่มันคือเส้นผมสีดำที่จับกันเป็นก้อน ปนมากับเศษตะปูขึ้นสนิม และน้ำหนองสีดำคล้ำที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปทั่วทั้งบ้าน ผมกับแม่มองภาพนั้นด้วยความสยดสยองสุดขีด นี่คือสิ่งที่อยู่ในตัวน้องสาวผมมาตลอดหลายเดือน หลังจากอาเจียนเอาของพวกนั้นออกมาจนหมด ร่างของพิมพ์ก็อ่อนระทวยและสลบไป อาจารย์บอกว่าตอนนี้ของส่วนใหญ่ออกมาแล้ว ที่เหลือคือต้องบำรุงร่างกายและจิตใจให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม หลังจากวันนั้นพิมพ์ก็ค่อยๆดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เธอกลับมากินได้ นอนหลับได้ และกลับมาร่าเริงเหมือนเดิมในที่สุด ส่วนเรื่องแฟนเก่าของพี่เก่ง เรามารู้ทีหลังว่าจู่ๆเธอก็หายตัวไปจากที่ทำงาน มีคนลือกันว่าเธอป่วยหนักอย่างไม่ทราบสาเหตุ บางคนก็ว่าของมันตีกลับเข้าตัว ตอนนี้ถ้ามีใครมาถามผมว่าไสยศาสตร์มีจริงไหม ผมจะไม่หัวเราะอีกต่อไป แต่จะตอบกลับไปว่า ผมไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร หรือทำงานยังไง แต่ผมเคยเห็นผลลัพธ์ของมันมากับตาตัวเองแล้ว และขอบอกเลยว่า ความเกลียดชังของมนุษย์ที่ส่งผ่านพิธีกรรมอันชั่วร้ายพวกนี้ มันมีอยู่จริง และมันก็น่ากลัวกว่าผีทุกชนิดที่คุณเคยได้ยินมา ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้ และตอนนี้เราก็มีเรื่องเล่าผียาวๆใน YouTube พิมพ์ค้นหาว่าเรื่องเล่าสยองขวัญ x ยี่สิบห้า ก็จะเจอเลย รบกวนฝากติดตามอีกช่องทางกันได้